สวัสดีครับก็กราบสวัสดีช่วงนั้นก็มาอยู่กับช่องกันมาสั้นครับมาอยู่กับเกม Ragnarok Next Generation ตอนผม part นี้มัน part ที่ 4 ครับ โอเคจริงๆคือ part นี้มันต่อจาก part เอ็กต้าเนาะ คือ part เอ็กต้าคือเป็น part ที่ผม AFK แหละอะไรประมาณนั้นเนาะ โอเค ปิด auto ไป แล้วก็ปาร์ตี้ก็ยังไม่ต้องออกก็ได้ ที่ผมมาตีล็อกเกอร์เพราะมันให้ base EXP เยอะครับ แค่นั้นแหละ โอเค เดี๋ยวเราตายก็ได้ โอเค ไม่ต้องฮิว ไม่ต้องฮิว เดี๋ยวมัน heal auto ใช่ไหมล่ะผมว่าเดี๋ยวผมตายก่อนตายก่อน ผมใช้กระสุนไฟจนหมดเลยอะ3,000เลยนะ3,000เลย <laughs> เพลงนะเฮ้ย นี่เดี๋ยวผมตายก่อน อย่ามันฮิวทันอะโอ้ยกลับบ้านก็ได้ ไม่เราต้องเอาฮิวออกเว้ย อันนี้ใช่ไหม ตั้งค่าใช้อัตโนมัติ ปิดไปก่อนปิดไปก่อน เดี๋ยวค่อยเปิดตอนตายแล้ว ไอ้นี่ก็ยืนดู <laughs> โอเคตายแล้ว คือผมจะกลับพอนเทล่าเร็วๆไง มันเสีย EXP เปล่าวะ ไม่รู้ ไม่รู้อะไรทั้งนั้น ไม่รู้เลย ไม่รู้ อะไรผ่านหน้าไปวะเมื่อกี้ อะไรผ่านหน้า โอเค ต่ำกว่า 25% ก็ 40% ก็ได้ละ ก็ควรใช้แล้วนะ แล้วก็เปิด โอเค เรียบร้อยแล้วครับ แล้วก็จากที่เราไป AFK มาเนาะ เราได้อันนี้มาละ เอ้ย กดผิด <laughs> จะ6:30แล้วครับ โอเค ไม่ดีเลย จากเราไป AFK มา เรามีคนซื้อของผมแล้วเนาะ แล้วผมก็ ทำอะไรหลายๆอย่างจน ก็ไปซื้อนั่นแหละ ดูตามตอนเอ็กต้าเนาะ ผมไปทำให้ skill ไม่ใช่ skill light อ่ะ มันเป็น skill ของ light อ่ะ skill หลอม จนถึงเลเวล2แล้วครับ เพราะงั้นผมจะทำไอ้นี่ได้แล้ว เป้าหมายของต่อไปก็คือที่ผมมาพอเทล่า เพื่อขี่ก่อน จะไปที่ตรงโกลเด้นบัคอะฮะ แต่อยู่ไหนแล้ววะ เดินหาก่อนแป๊บนึง เดี๋ยวอยู่ด้านในวะ Where are you?
Where are you Where อยู่ตรงไหนเนี่ย Where <laughs> มันอยู่ตรงไหน <laughs> กูว่ากูต้องกดอันนี้แล้วแหละ กลับมาที่เดิมแล้วเนี่ย <laughs> NPC แผนที่นี้ มันต้องมีไอที่เป็นนี่ Goldenตีบักนี่
Within every weapon lies unlimited potential.
เราไม่มีธนูอันนี้ Composite Longbow ใช่ไหมโอเคเดี๋ยวไปซื้อมาก่อน ซื้อไปเลยอ่ะพอดีรวย <laughs> Composite Longbow Composite Longbow ไปที่อุปกรณ์ปกติเนาะแล้วก็ Two Handed Weapon Composite Longbow นี่ แล้วก็ซื้อมาอันเย็ดแม่ <laughs> มันไม่มีอ่ะ ไม่มีคนขาย โอเคเราจะซื้อไปเลยเนาะแบบ นี่คือเงินมันหักอัตโนมัติครับเงินมันหักไปก่อนเนาะคือถ้าได้คือเราจะได้ของไปเลย ได้แล้วเย่ ได้ของแล้วครับนี่ได้แล้ว Golden T-Bug Golden T-Bug Golden T-Bug
Within every weapon lies unlimited potential.
Composite แล้วก็อันนี้ Fang Claw กับ Iron Eye ครับ Fang Claw กับ Iron Eye ทำยังไงไปดูที่ light ครับไปดูที่หลอมครับ นี่ Iron Eye ใช้6ใช่ป่ะถ้าจำไม่ผิด
Within every weapon lies unlimited potential.
ก็เหลือเงินมันเหลือแล้วมันมีถึงขั้นเท่าไหร่มีถึงขั้น10โอ้ my god <laughs> โอเคเรามีอยู่1อันเราได้มาจากไหนอะ ได้มาก็ดีแล้วใช้5อันครับ5อัน5อัน <laughs> 60ครับขาดอีก36ก็เดี๋ยวเราซื้อขาดอีก36อัน36อัน2016ครับ เงินยังเหลืออยู่เยอะอยู่เป็น40,000อ่ะได้ถ่านมาแล้ว โอเคถ่านพอแล้วแล้วก็เหล็กอีก60อัน อันนี้มีแค่13อันอะ เราซื้อ69ไปเลยดีกว่า ซื้อไปให้หมดซื้อไปหมด13ลบ60ได้47ครับ47อันนู้นนี่มีแค่3 47ก็44 กูลืมกด <laughs> 44 44 44อันนี้ก็เลือกไป44อัน ไม่55 44โอเค 3,000 ครับ โอเคตอนนี้ก็เหลือ 30,000 กว่าเนาะพออยู่นะ รับ โอเค stamina เราต้องเหลือแน่นอนครับเมื่อกี้ใช้โอดินไปหมดเลย5อันครับ แฟงคอครับ ต้องไปหามันมีที่ซื้ออยู่ครับตรงนี้ ขี้เกียจไปตบแมงสาบครับ <laughs> ขี้เกียจสุดๆไม่ทำอะไรแล้ว ขาดแฟงคอ6อันเนาะ อันนี้คือเราวัดไปไอสูตรเนาะ ไปกลับไม่ยากเพราะงั้นก็ไม่ต้องห่วงอะไรมาก เดี๋ยวเราต้องไปที่สวนสาธารณะของไอสูตรครับน่าจะใช่ครับถ้าจำไม่ผิด เคยไปอยู่ครั้งหนึ่ง นี่ตรงนี้ ถ้ามันใช้30แปลว่าก็180นะครับ 60,000 โอ้ my god แพงชิบหายเลย มันต้องใช้อ่ะ มันต้องใช้ มันต้องใช้ โอเคแล้วก็แบททูธอีก <laughs> 180 อัน ร้องไห้แล้ว โอ้อีดอกขายเพลงชิบหายต่อยปากสักหมัดไหม เพลงอ่ะเพลงอ่ะ อันนี้เราทำ6อันครับ6โอเคครบ ตีไม่น่าเหลือเยอะเลย ปัง ครบเรียบร้อย โอเคแล้วเดี๋ยวเราต้องกลับไปที่โพเทล่าครับ ไปที่ Golden Bug เนาะ อันไม่ใช่อันนี้กดผิดโว้ย ไม่ใช่ไอสูตร กูจะไป Golden Hit Bug ครับไม่ใช่ฮิตอะแต่มันอะไรสักอย่างนี้แหละ นี่ Golden Thief Bug แล้วกูกดไม่ทัน <laughs> กูจะไปหา Golden Thief Bug บัก Golden Thief Bug เดินกลับเลย ทางไหน บางที NPC มันไม่โหลดครับมันโหลดช้า เนี่ยเห็นไหมไม่เห็น NPC
Within every weapon lies unlimited potential.
บางทีก็ เดินผ่าน ไอ ใส่ไปหนึ่งอันใส่ไป เรียบร้อยเรียบร้อยมากๆเรียบร้อยมากๆมากๆ แล้วมันต้องขายได้เหรอ กูไม่ขาย <laughs> เฮ้ย แต่ถ้าขายเราจะได้มากกว่าไหม มันก็อาจจะคุ้มนะ แต่เราใช้เงินกับ stamina ไปเยอะมากเลยนะ เราใช้ stamina ไปไม่เยอะ โอเค 120อะ 120 stamina เนาะ เยอะอยู่นะ <laughs> ก็เยอะอยู่นะ แล้วเราก็ใช้เงินไป แสนกว่าเนาะ ถ้าได้ของมามันจะคุ้มไหมอ่ะ หรือจะเอาไป item ที่มันไม่ผูกมัดไปเลยดี แบบเนี้ยไอ้นี่มันผูกมัดเนี่ย คือยังไงเราใช้เองอันนึงอยู่แล้ว อันนี้คือเราใช้เองอันนึงเนาะ 18 เมื่อกี้ 60,000 ครับ คราวนี้ 180,000 <laughs> อันนี้เดี๋ยวดูก่อนดูคืออะไร คืออะไร What ไปที่ไลท์ไปที่หลอม What is you Who is yacht ต้องเวล4ไม่ยุ่งฮะ <laughs> เพียคลิ่งคอ โอเค มันต้องมีขายว่ามันจะมีขายปะ มันจะมีขายปะ ไอเทมครับพัฒนาอุปกรณ์นี่ไง ไม่น่ามีครับดูทรงแล้ว ไม่น่ามีครับ ไม่มี โอเคต้องเก็บ craft เองใช่ไหมโอเคได้ แต่มันเพิ่ม skill ไม่ยากนะ 2,000 2,000 2,000 ว้าว 2,000 <laughs> เลยเหรอ เอ้ยแล้วแฟงคอนี่มันขายได้ปะผมขอลองไปทำสักอันได้ปะเผื่อขายได้เผื่อขายได้ คือมันจะขายได้ไหมอ่ะ คือถ้าขายได้อ่ะ อาจจะเป็นเจ้าแรกๆเลยกันนะ เพราะว่าแฟงคอไม่มีคนทำขายเลย แต่จริงๆถ้ามันเหลือ ก็ดีครับ เอาปั่นเป็นธนูแล้วก็เอาไปขายธนูอัพขั้น1ฮะไปขายดี เราต้องใช้ stamina 2,000 ครับเพื่ออัพเป็นเลเวล3คือวันหนึ่งเลยอ่ะ วันทั้งวันเลยอ่ะ โอ้ยเหี้ยโคตรเสียเวลา กูรับไม่ได้ นี่ไง มีแบททูธอยู่ นะ180 60 60 30มันใช้แค่30หรือ แบทคอ30หรือ แล้วก็ลองครับดูครับ ก็มันจะเป็นอันนี้ครับ ปัง แฟงคอมันได้10เนาะ โอเค อัพเป็นขั้น2ก็กูก็พอใจแล้วเนี่ย ฮะ คือถ้าเราเอาไปอัพเวลนี้มันจะไม่ได้ใช่ไหม คือถ้าเอาไปอัพเวลแล้วมันอัพขั้นไม่ได้ใช่ผมคิดว่าอย่างนั้นอะ มันต้องอะไรศูนย์หมดเลยอะ คือถ้าเอาไปอัพเกรดเวลอะมันก็อัพได้แหละแต่ กว่าเราจะอัพได้เราเวล4อะ <laughs> ไปอัพเกรดไป แล้วก็สวมใส่ไปเลย อันเก่าเทียบไม่ได้บอกเลย สวมใส่ แล้วก็ซื้อ60อันเนาะโอเค60อัน เราไปซื้อตลาดกลางติดตาม ไม่ใช่ เฮ้ย เดี๋ยวไม่99เหี้ยอะไรล่ะ ไอเทมขุดแร่ ติดดาวไปก่อนโอเคติดดาวแล้ว มันดูง่ายดีครับ ไม่กูไม่ใช้แป๊บนึง ตลาดกลาง ติดดาวไปแล้วโอเค เอามาสัก60อัน นี่ทำไมรวยจังอ่ะ <laughs> ช่วงนี้รู้สึกรวยยังรวย <laughs> โคตรรวยแบบ มันทำไม่ยากครับที่เสียก็คือ stamina ครับ stamina แม่งหาจากไอเนี่ยโอ้หลายขั้นตอนมันต้องมี Odin Blessing เยอะๆ โอ้ยเปลือง <laughs> เปลือง นี่ Compressor Bow I เนาะ level I แล้ว กูซื้อมาถูกเปล่าวะ เรียง ของใช้ไม่ต้องไปอุปกรณ์ มันจะมีธนูที่เราอัพถึงขั้น10อยู่ นี่ไง แต่กูไม่อัพมึงหรอก กูจะอัพเขาคนนี้นี่เอง จริงมันก็ราคาไม่แพงนะ Attack Speed เราค่อนข้างจะจำเป็นนะคือคุณอัพดีปะอัพดีปะอัพดีปะคือเงินมันไม่ได้ขาดขนาดนั้นอะ ว่าแล้วทำไมคนขายแม่งรวย <laughs> คุณขี้เกียจอย่างกูมันมีเยอะไง <laughs> รวยเลยแบบโอ้รวย <laughs> แต่ว่าคนขายแม่งรวยจริงนะแบบคุณมาขายนี่มีคนซื้อนะเว้ย <laughs> รวยชิบหายรวยแบบรวยโคตรๆ เอาจริงมันไม่ได้รวยมากครับราคามันขายได้ต่ำครับแล้วก็แต่ยังไงอะมันได้มาง่ายมันก็ขายได้ยากมันก็ขายได้ ยังขายได้ง่ายเนาะพอขายได้ง่าย คือถ้าบอกว่าได้มาง่ายอ่ะ แม่งก็ไม่มีคนซื้อหรอก <laughs> มันก็ยากระดับนึงแหละ อันนี้คืออะไร อันนี้ต้องไปดูที่คราฟเรา skill ที่อะไรล่ะ ก็ไปดูที่ไลน์อีกที อันนี้ครับที่เราต้องคราฟ เดี๋ยวผมอัพสักถึงเวล25แล้วกัน มันใช้อันนี้6อันเนาะ อันนี้ มีคนขายเหรอ วิตาย <laughs> คือถ้าเราทำเองอ่ะเราได้นี้ด้วยไง ดีกว่าทำเองดีกว่าทำเองดีกว่า ใช้งั้นกูอัพ10เลเวลเลยนะถ้าอัพ10เลเวลเอามาครับอัพ5แค่ก่อนอัพแค่5ก่อนต้องการ19อัน อันนี้19อันเนาะไปที่ไลท์หลอม อีนี่19อันต้องซื้อเฟืองมา19อัน8,000ยึดแม่แพงชิบหายเลยใครแม่งขายไว้อยากจะต่อยหน้าจริงๆ พอแล้วกูไม่ซื้อแล้วกู จน <laughs> อันนี้เราต้องใช้19อันใช่ไหมก็ต้อง190 190 190มา190มา จนแล้วกูจนแล้วกูไม่น่าเลยไอ้เหี้ยทีนี้โอ้ my god จะตาย <laughs> แม่งอะเหี้ยคนแม่งเลย ร้องไห้ร้องไห้เร็วร้องไห้เร็วอะไรวะแพงชิบหายเลยอ่ะ
Sledgehammer 100 times a day, and you'll have perfect biceps just like me.
พอใจแล้วครับ <laughs> เฮ้ยมันบวกเยอะมากเลยนะเอาจริงอ่ะ โอเคตอนนี้ถึงเวลาเรียนผมแล้วเดี๋ยว ผมพักคลิปไว้เท่านี้ก่อนนะอันนี้คือจะเป็น part 1โอเค เดี๋ยวผมไปเรียนก่อนแล้วเดี๋ยวกลับมาทำ part 2เนาะ ถ้าใครจะดูก็ดู part 1ไปพลางๆเนาะจริงๆอันนี้มันเป็นเกมที่ผมชอบเล่นแค่นั้นแหละมันเป็นความสุขของผมเนาะ คือไม่มีคนดูก็ไม่ได้ห่วงอะไรมากหรอก ก็ห่วงไงนะแต่ก็ไม่ได้ห่วงอะไรมากก็ห่วงอยู่นะก็ดูให้ หน่อยอ่ะ ก็ห่วงนิดนึงอ่ะ แม่ง <laughs> โอเคครับจบแล้วบ๊ายบายไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับแต่ละคลิปนี้ก็ไม่นานเนาะ20 นาทีโอเค part หนึ่ง part หนึ่งมึงเดินผ่านหน้ากูเหรอ ENPC ไปเลย